เออ
ก็เหมือนมันก็ห้างมันก็เล็กนิดเดียวแล้วมันก็เดินวนๆมันก็เจอกันอยู่ดี
อืมเขามีรีวิวมีอะไรแบบลูกๆเราไหมคะว่าลูกเราน่ารักยังไง
ไม่ได้รีวิวให้ฟังนะแต่เพราะว่าตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเราไปใช้เงินอยู่
อืม อ่า <laughs>
เราไป <laughs> แล้วก็จะเป็นจังหวะที่แบบว่า แยกกันกับลูกพอดีอะไรเงี้ยใช
อืมอืม่แล้วลูกๆเองมีมาบอกไหมคะวันนี้ไปเจอน้าอ้ำมา
เจอเพื่อนแม่เจออะไรอย่างนี้
ไม่หรอกเพราะว่าเขาก็เจอเหมือนเขาเจอ คนรู้จักเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม แต่ว่าตอนนี้เริ่มเป็นซุปตาแล้วเนอะหลายๆคนแบบอยากเจออยากเห็นอยากอะไรเนาะ
ก็เดี๋ยวนี้ไปไหนคนก็ถามถึงแต่ลูกไม่ค่อยถามถึงเรา
แม่ไม่ค่อยได้รับความสนใจแล้ว
<laughs> ไม่ถามถึงแม่แล้ว
ใช่ ใช
เอ่อ
แต่พอคลิปออกมาคนก็ชมว่าแบบเออเป็น moment น่ารัก
น่ารัก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบเอยเอยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับคุณอ้ำโดนหลานๆตกไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs>
อันนี้คือเป็นครั้งแรกไหมคะพี่ชมที่แบบได้เจอกันหรือว่ามีโอกาสเจอกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ที่เขาได้เจอ
อ๋อไม่เคยเจอไม่เคยเจอใช่ใช่ ก็ถ้าเป็นคนแบบว่ารุ่นเราก็อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหเป็นภาพหาชมยากอะไรกันนะเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เห็นกันมาตั้งแต่ซิ่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ
ตัดภาพมาอีกทีก็คือแบบเล่นกับลูก
ลูกสาวไปแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
เออ
อ่า
อะอย่างตอนนี้วางแผนยังไงบ้างพี่ชมเพราะว่าใกล้ถึงวันแม่แล้ว
ไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่ะก็ ไม่มีอะไรช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็ช่วงวันแม่ก็ยังปิดเทอมอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็หากิจกรรมทำให้มันหมดไปวันๆค่ะ
เออ เออ เออมีเตรียมแบบ
หัวอกคุณแม่
ยังไง
ปาตรงปาร์ตี้ร้านอาหารหรืออะไรไงให้ลูกๆบ้างไหม
คือพอดีช่วงวันแม่น่าจะอยู่ต่างประเทศกันพอดีด้วยอะไรเงี้ยที่บ้านน่าจะแบบ ก็มีทั้งคุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยก็คง celebrate
ที่โน่นไปเลย
แถวแถวนู้นไปใช่
ก็คือจะเป็นทริปที่ไปเที่ยวกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
คราวนี้ไปยาวไหมคะไปประเทศไหน
ไปออสเตรเลียค่ะ
ยาวไหมพี่ชม
เอ9 วัน9 วัน10 วันใช่
อันนี้ก็คือแพ็คกระเป๋าแน่นเลยไหมคะแม่
แม่ยังไม่ได้เริ่มเลย ยังไม่ได้เริ่มแพ็คเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องละค่ะ
moment แบบคุณแม่ลูกสามปีนี้แบบวันแม่อะไรเงี้ยความรู้สึกพี่ชมยังไงบ้างการเป็นคุณแม่ลูกสาม
การเป็นแม่ลูกสามเป็นยังไงล่ะคะมันก็จะวือวือหน่อยอะมันก็จะแบบเว่นๆนิดนึงแต่ก็ เหนื่อยแต่ว่ามันก็เป็น มันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่สุดนะตอนนี้อะไรเงี้ยในความเป็นแม่แล้วก็ในความที่แบบ ที่เขาบอกว่าลูกคือของขวัญก็คือจริงแหละ
อ่า
อืม
ต้องลองมีค่ะถึงจะเข้าใจแต่มันก็จะวือๆนะชีวิตมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะมันก็แบบชีวิตมันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไป
เออ เออ อืม
แต่ชมก็เริ่มจะลงตัวถึงแม้จะมีความวือแต่มันก็มีความลงตัวอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ก็มีความลงตัวแต่มันก็มีแบบว่าปั้มๆกันไปในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะแต่ว่าก็ เริ่มลงตัวแล้วไหมก็คิดว่า ก็ดีขึ้น
อืม
ณตอนนี้สามคนคนไหนคือแบบรับมือหนักสุด
แล้วมือหนักสุดก็น่าจะเป็นพี่สายวิภาตอนเนี้ย
อ๋อจริงยังเป็นพี่สายวิภาอ่ยู่
ใช ยังเป็นพี่สายวิภาอยู่เพราะว่ากำลังซนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังซนมากๆแล้วก็เป็นแบบ ความเป็นเด็กผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยนะฮอร์โมนอะไรเงี้ยมันแบบมันอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะแบบเราก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบพูดอะไรซ้ำๆแต่ว่าพอมาเป็นแม่ก็คือ มันแบบมันพูดทีเดียวไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยมันพูดแบบบางทีประโยคเดียวพูดซ้ำ
เออ
4-5 รอบอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
เราก็ต้องข่มใจเราเหมือนกันอย่างนี้
ใช่ไม่ให้แปลงร่าง
แล้วปกติเคยแปลงร่างบ่อยไหม
<laughs> อย่างเออ
ก็มีแปลงบ้างอะไรเงี้ยมีแปลงร่างบ้างเพราะว่าคือไม่ได้แปลงเพราะว่าฟิลขาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าแบบ เหมือนบางทีเขาแบบเขาหลุดกันมากแล้วแบบพูดด้วยเดซิเบลปกติแล้ว
ไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่อะไรเงี้ยก็ต้องมีบ้าง
อืมหลายๆคนแบบอยากรู้ว่าวิธีการแบบดุ
แต่พอเขายิ่งโต
เด็กมากที่สุดในสไตล์พี่ชมเป็นยังไง
ดุมากที่สุดก็
อันนี้ใช่ไหมคุณแม่อันนี้คือเริ่มแล้วหรือยัง
กอดอกแล้ว
อย่างเงี้ยเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันแสบมันไม่ได้คนเดียวด้วยไงคะ
เออ อืม
มันก็จะแบบว่าแหย่กันอยู่แล้วก็แบบคนนึงหยุดอีกคนนึงก็ชวนอีกคน
อ่
อ่
นึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
าท้า
า
หาพวกใช่อะไรเงี้ยใช่กำลังวัยกำลังแบบท้าทายอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ทาย
อืม
ก็จะนิดนึงแต่ก็คิดว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติของเด็กผู้ชายแล้วก็ด้วยวัยเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ยิ่งโตเหมือนเขาก็ยังติดเรายังอ้อนชมอยู่ตลอดเวลาเวลาเห็นมาออกงานจะเรียกมา
ก็ยังติดแม่มากใช่ค่ะโดยเฉพาะคุณสายฟ้าใช่
ใช่สายฟ้าที่เรียกตลอด
ใช่ค่ะแต่ก็จี๊ดนะก็เป็นตัวตึงนะแต่ก็คือในขณะเดียวกันก็ติดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างปีนี้เองพอเขาเริ่มแบบโตขึ้นเริ่มรู้เรื่องอะไรเงี้ยพี่สมคาดหวัง การ์ดเกิร์ดหรือ สวัสดีวันแม่อะไรอย่างเงี้ยของเขาไหม
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอ่ะก็ ตามยังไงก็ตามนั้นอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้คาดหวังอะไรปกติเวลาเขาไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มี
อืม
ทำการ์ดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนตอนนี้ไม่รู้ดิไม่คาดหวังอะไรเลย
<laughs> เออยังไม่มีไปแอบมุมหลบซ่อนเขียนการ์ดอะไรให้คุณแม่
ค่ะ ไม่มีค่ะ
แต่อย่างพาพี่ชมก็คือดุลูกได้ไม่ได้แบบตามใจหรือแบบตลอด
อ๋อดูทุกวันค่ะ
อืม
ก็ดุมันแบบ ไม่มีวันไหนที่ไม่ดุไม่เอ็ด
อืม
มันทุกวันค่ะ
เออ
มันทุกวันเพราะ อย่างที่บอกมันเด็กผู้ชายแล้วมันแบบ ลูกเราก็ไม่ใช่เด็กที่แบบเรียบร้อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือถ้าไม่ปรามเลยอะไรเลยมันก็จะยิ่งแบบ เราก็อยากให้เขาน่ารักอะเนาะในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้าง
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเราดุเราปรามเนี้ยตัวคุณพ่อเขาเคยมีมาสะกิดแบบว่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะถ้าหน้าที่ดุอะไรเงี้ยก็จะเป็นเราพ่อก็จะเล่น
อ๋อ อ่า
ใช่ เวลาพ่อมาอยู่กับพ่ออะไรเงี้ยก็จะ เล่นสั่งของเล่นให้เล่นแบบผู้ชายกันแบบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบ happy เวลาอยู่กับพ่อเพราะว่าพ่อก็จะไม่แบบจู้จี้
เอา
เรื่องแบบ ให้ไปอาบน้ำให้ไปใส่ชุดนอนได้แล้วหรือว่าจะออกจากบ้านเตรียมตัวหรือคือของเรามันก็จะเป็นเรื่องวินัยในแต่ละวันที่แบบว่าที่มันต้องทำอ่ะ
อ่า อ่า
อืม
แต่ว่าพอเป็นโหมดของพ่ออะไรเงี้ยพอมาอยู่ด้วยกันก็เขาก็จะสนุกกันอะไรกันไงก็จะแบบมันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มี limit บางทีจะนอนแล้วก็ยังเล่นกันยังแบบพากันไปดูอะไรยังแบบยังรบกันอยู่เลยยังยิงกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบจะเข้านอนอยู่แล้วเราก็พูดปากเปียกปากแฉะไปแต่ก็คิดว่าเป็นทุกบ้าน
อืม
เราก็ดุพ่อ
อืม
ใช่เราจะ
แทน <laughs> ดุพ่อแทน
เออ
บางทีก็ แต่บางทีก็เห็นว่าเหมือนเขาทำงานมาก็อยากมีเวลากับลูก
อ่า อ่า
เราก็นับ1 ถึง 100นับ1 ถึง 1000ไปอะไรเงี้ยดูนาฬิกาแล้วก็บางทีก็สะกิดอะไรเงี้ย
อืม
ก็แต่คิดว่า ชมว่าน่าจะหลายๆบ้านก็น่าจะเป็นอย่างนี้
อืม
เป็นแผนของพี่น็อตหรือเปล่าคะแบบว่าไม่ดุอะไรเงี้ยให้ลูก
เอาคะแนนลูกเอา
ก็
เออ
คะแนน
เขาบอกว่ามันก็จะมี good cop bad cop ไงในบ้านมันก็จะมี
อ่า
เราก็เป็น bad cop ไป
เออ
พ่อก็ good cop
อืม
โอเ
โอเ
ขอบ
ค
คขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ